มาเด้อเพื่อนๆ เดี๋ยวจะชวนไปเก็บผักกุ่มกันค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่นต้นเหลืองๆ กำลังสวยเลยค่ะ ยอดอ่อนๆเลย ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปด้วยดี แต่อีฉันลืมเปิดเสียงไมโครโฟนค่ะ แล้วก็ต้องมานั่งพากย์อยู่นี่แหละค่ะ ไมโครโฟนก็ติดอยู่กับเสื้อนั่นแหละค่ะ แต่ลืมเปิดเสียงค่ะ อีฉันก็คุยอยู่คนเดียวนะคะ นึกว่าตัวเองเปิดเสียงไมโครโฟนค่ะ เป็นอย่างนี้มาสองสามคลิปแล้วค่ะ ลืมเปิดเสียงไมโครโฟนตลกไหมคะ <laughs> ตอนนี้ก็มีอาการคัดจมูกค่ะ เนื่องจากแพ้เกสรดอกไม้ เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ ไม่รู้เมื่อไรจะหายสักทีค่ะ กินยาอยู่ทุกวันค่ะ กินจนหน้าบวมหมดแล้วค่ะ จนไม่กล้าจะออกกล้องแล้วค่ะ มาเก็บข้างทางนี่แหละค่ะ ต้นมันไม่สูงเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บต้นในป่านี่ต้นมันสูงๆ ปีนไม่ไหวค่ะ ฝรั่งบางคนขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็มองเนาะ ยายคนนี้เก็บไปทำไมเยอะแยะ ใส่ถุงอันเบ้อเริ่มเลย เขาคงไม่รู้หรอกค่ะว่าฉันหาผักฟรีกิน ผักฟรีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ที่อ้อมเก็บส่วนมากก็มีพวกผักขมนะคะ แล้วก็พวกผักกุ่มนะคะ ยอดตำแยด้วยนะคะ อร่อยค่ะ โอ้ยเนาะ เสียงลำบากแท้เนาะ หายใจทางปาก หายใจไปด้วยพูดไปด้วย ทนฟังกันนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่น้องเอ้ย คงใช้เวลานิดนึงอะค่ะ กว่าจะหาย ดูเอาเด้อจ้า ดอกอ้อๆเลยค่ะ เก็บเต็มไม้เต็มมือ เก็บมันมากๆเลยค่ะ อาทิตย์หน้าใบมันคงใหญ่กว่านี้ค่ะ ดอกมันก็จะไม่มีแล้ว ต้องรีบเก็บนะคะ เพราะว่าเวลามันมีแดดแล้วมันก็จะทำให้ใบมันเขียวขึ้นเร็วค่ะ ดอกก็จะร่วง ท้องฟ้าวันนี้ก็สดใสจริงๆค่ะ บวก 22 องศานะคะ ร้อนค่ะ เพราะว่าฟินแลนด์ส่วนมากมันไม่ค่อยมีแดดนะคะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ของปีที่ว่ามีอุณหภูมิบวก 22 องศา ช่วงหน้าหนาวนี่ยิ่งไม่ค่อยมีแดดเลยค่ะ ไม่ค่อยจะเห็นแดดกับเขาหรอก เวลาวันไหนที่แดดจ้าๆนะคะ อ้อมก็จะมีตาแดงแล้วก็มีน้ำตาไหลออกมาค่ะ ส่วนมากอ้อมก็จะใส่แว่นดำนะคะ ไม่ได้ใส่เพราะความเท่หรอกค่ะ แต่ว่ามันมองไม่เห็น บางทีเวลาแดดจ้าๆนี่เราก็น้ำตาไหลค่ะ เก็บเพลินมากเลยค่ะทุกคน เก็บอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ ไม่มีใครแย่ง เมื่อเช้าก็นั่งคุยกับคุณยายข้างบ้านอยู่นะคะ ว่าวันนี้ฉันจะไปเก็บผักกุ่ม เขาก็ถามเนาะว่า เธอจะเอาไปทำอะไรกินผักกุ่มน่ะ อ้อมก็บอกว่าฉันจะเอาไปดองใส่เกลือ บ้านฉันกินกับน้ำพริกเนาะ ต้มใส่ไก่ใส่ปลาเนาะ แกงแซ่บๆ ใส่อย่างกับใบมะขามบ้านเรา คุณยายก็บอกบ้านฉันก็กิน ไม่ได้กินแต่บ้านเธอดอก บ้านฉันก็เอาไปทำสลัดเหมือนกันแหละ ต้นนี้ก็เก็บตั้งนานค่ะทุกคน อยู่ไม่สูงด้วยค่ะ ไม่ต้องปีน แถวนี้ก็มีต้นเรียงรายกันสี่ห้าต้นค่ะ แต่ว่ามันก็มีแต่ต้นสูงๆค่ะ มีต้นนี้แล้วก็ต้นข้างๆเนี่ยค่ะ ที่ว่าเตี้ยหน่อยพอเก็บได้เนาะพอให้คนเตี้ยอย่างเราเก็บได้ค่ะ เมื่อกี้ขี่จักรยานผ่านมาก็มีอยู่หลายต้นค่ะข้างทาง แต่ว่ามันเป็นหน้าบ้านเขาค่ะ ไม่กล้าหยุดค่ะ ไม่กล้าหยุดเก็บหน้าบ้านเขาเนาะยอดนี่อ่อนๆงามๆเลยค่ะทุกคนเอ้ย จะไปแถวป่าลึกๆก็เห็นอยู่นะคะ แถวป่าแต่ว่ามันต้นสูงๆค่ะ แถวป่านี่ ไม่กล้าปีนเก็บหรอกค่ะ เพราะว่าต้นมันเปราะ ขนาดเราดึงแค่นิดเดียวเอง มันหักดังแกะ ดูดูอันนี้ยอดอ่อนมากเลยค่ะ หักดังแป๊ก แต่ว่ามันก็ไม่ดังอะค่ะ เพราะว่าลืมเปิดไมโครโฟน แต่หักมันมากเลยค่ะโอ้ยอดอ่อนๆเลยค่ะ พี่น้องเอ้ยยอดอ่อนๆมากเลยค่ะกำลังแซ่บเลยค่ะละแวกนี้ก็ใช่ต้นของมันหมดนั่นแหละ เด็ดเอาเด็ดเอาดูสิคะเล็บมือดำหมดเลยค่ะ ดอกมันมียางนิดหน่อยค่ะ เหนียวเหนียวไอ้กิ่งนี่มันก็อยู่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ค่ะ พอเอื้อมมือเก็บได้ค่ะ อีกมือนึงก็ถือกล้องค่ะ ถือกล้องไปด้วยเก็บไปด้วยนะคะ มือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็เก็บไปด้วย เก็บมันเลยค่ะ อันไหนสูงหน่อยเราก็เขย่งนะคะเขย่งเท่าที่ความสูงของเราพอได้ค่ะ ต้นพวกนี้มันขึ้นข้างทะเลสาบนะคะ แต่ว่ามันก็ใกล้บ้านคน ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมต้นที่เตี้ยๆมันอยู่ใกล้บ้านคน สะออนหลายเด้พี่น้องดูสิคะ ดอกอ้อๆเลยค่ะ